Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีต และเรียงไปจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตของชาวราศีตุลนั่นเองนะ ไพ่ในอดีต ใบแรกของชาว ราศีตุลค่ะ5 เหรียญ Queen of Cup 6 ไม้ Page of Swords แล้วก็ต่อมาด้วย The Tower สำหรับไพ่ใบแรกใบนี้ในอดีตของชาวราศีตุลนั้นนะคะ ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือว่าใช้จ่ายในส่วนใดก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวันในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุลนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่า มองย้อนกลับไปในอดีตเหมือนเราหมดตัวเหมือนเราไม่เหลืออะไรเลยเหมือนเราสิ้นเนื้อประดานตัวยังไงก็ไม่รู้นะคะแต่จริงๆแล้วก็เพราะว่าชาวราศีตุลได้เอาเงินเก็บบางส่วนของตัวเองออกมาใช้บางทีเอาไปลงทุนบางทีเอาออกไปสร้างบ้านเอาบางที เอาไปเขาเรียกว่า ซื้อบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขอาจจะเป็นการให้รางวัลตัวเองหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะความรักในอดีตนั้น มีชาวราศีตุลเวลาตกทุกข์ได้ยากหรือเวลาที่คุณหมดผลประโยชน์จากใครสักคนหนึ่งคุณมองเห็นนะคะคนที่เขารักคุณจริงๆแล้วก็หวังดีกับคุณจริงๆและก็คนที่จอมปลอมนะคะเดินจากไปจากชีวิตของคุณในช่วงระยะเวลาที่มันลำบาก ถือว่าเป็นบททดสอบที่ดีมากๆนะคะไม่ว่าจะความรักหรือเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะ ก็ถือว่าผ่านพ้นมาแล้วเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ Queen of Cup สำหรับไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีตุลนะในช่วงอดีตที่ผ่านมา เวลาที่คุณอยู่ในห้วงความรักนะคุณจะรู้สึกแบบอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะบางทีก็เกิดความรู้สึกสับสนกังวลใจค่อนข้างง่ายนะกลัวว่าความรักมันจะไม่เป็นดั่งที่ตั้งใจหรือ ตั้งเป้าหมายร่วมกันไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะบางทีก็อาจจะทำให้ชาวราศีตุลผู้หญิงนั้นคิดมากแล้วก็กังวลมากเกินไปหรือเปล่านะแต่ถ้าถามว่าสาวๆชาวราศีตุลนะมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับแฟนหรือว่าคนที่แบบเคยคบในอดีตหรือไม่ก็รู้สึกดีนะแต่มันก็ตัดความรู้สึกกังวลหรือว่า เซนซิทีฟในความรู้สึกก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรมันเป็นไพ่ในอดีตนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีตุล ใบนี้นะส่วนมากแล้วผู้ชายชาวราศีตุลจะชอบผู้หญิงที่มีความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน แล้วก็ดูแลคุณดูแลครอบครัวดูแลลูกได้เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเกิดมีลูกด้วยกันนะชอบผู้หญิงประมาณนั้นแล้วคุณจะสามารถเป็นช้างเท้าหน้าหรือเป็นหัวหน้าครอบครัวได้นะแล้วเธอเป็นช้างเท้าหลังให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะชอบโมเมนต์ประมาณนี้แล้วผู้ชายชาวราศีตุลหลายคนเลยนะคะที่เวลาแต่งงานกันไปแล้วอยากจะให้ภรรยา อยู่บ้านนะคะเป็นแม่บ้านหรือดูแลคุณนะคะดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลในเรื่องของลูกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ต่อมาเป็นไพ่หกไม้ ใบนี้ในช่วงอดีตของชาวราศีตุลนั้นมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นนะไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องที่แบบ ไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องดีๆมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นนะคุณได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในสาขาอาชีพหรือในสิ่งที่คุณทำอยู่นะไพ่ไม้ส่วนใหญ่แล้วเกี่ยวกับการทำงาน นะคะก็มีเรื่องน่ายินดีมีผู้คนมาแสดงความยินดีนั่นนี่นะคะก็มีเช่นเดียวกัน นะหรือบางคนชาวราศีตุลก็กำลังคบหาดูใจกับคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาคนนั้นมีหน้าที่การงานที่ค่อนข้างเป็นที่นับหน้าถือตา นะ คือพูดได้ง่ายว่าเป็นงานที่มีเกียรตินะถึงแม้จะไม่ได้รวยไม่อะไรมากมายแต่ว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีระดับหนึ่งเลย ต่อมาเป็นไพ่ Page of Swords สำหรับชาวราศีตุลคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณจะเจอประมาณว่า แฟนเด็กคนนี้เขาค่อนข้างเป็นตัวของตัวเองกล้าคิดกล้าลงมือทำกล้าตัดสินใจบางทีเขาค่อนข้างที่จะดื้อนะบางทีถ้าคุณเตือนถ้าคุณพูดบ่อยๆเรื่องเดิมซ้ำๆเขาอาจจะตีความหมายไปว่าคุณอาจจะจู้จี้จุกจิกวุ่นวายกับชีวิตเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะโมเมนต์ประมาณนี้ชาวราศีตุลก็สัมผัสมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ The Tower ใบนี้นะใน ความรักในอดีตของชาวราศีตุลหลายคนเลยนะคะไม่ได้เหมารวมนะแต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์หลายคนที่ตกอยู่ในสภาวะแบบ เวลาเลิกกันแล้วเหมือนแตกหักเวลาเลิกกันแล้วเหมือน มองหน้ากันไม่ติดนะพูดง่ายๆว่าจบกันไม่สวยอ่ะมีหลายคู่เช่นเดียวกันนะคะอาจจะ มีเรื่องแบบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียใจเสียความรู้สึกเหมือนความรู้สึกเหมือนความหวังมัน แตกสลายมันพังทลายลงเหมือนตึกที่มันถล่มอ่ะมันประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้น มีเรื่องสะเทือนใจที่ทำให้ชาวราศีตุลนั้นรู้สึกว่าบางทีการที่เราไว้ใจเชื่อใจหรือรักใครมากๆเวลาที่มัน เหมือนตึกถล่มหรือเหมือนความรักความเชื่อใจของคุณมันหมดลงมันก็น่ากลัวนะอันนี้คือตัวชาวราศีตุลได้สัมผัสมาแล้วโอเคนี่คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีตุลส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟราศีธาตุลม ต่อมาเป็นไพ่ปัจจุบัน ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ โอเคไพ่ใบแรก The Emperor เด็กถือถ้วย6เหรียญ8ไม้และก็ต่อมาด้วยอัศวินถือเหรียญนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ The Emperor นะเป็นไพ่ประจำราศีเมษมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมษอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีแรกนี้คือผู้หญิงชาวราศีตุลในช่วงปัจจุบันมีโอกาส 70% ที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะบางทีเขามีความเป็นผู้ใหญ่มีความแบบมีประสบการณ์ในชีวิตว่างั้นเถอะบางทีเขาอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้คุณได้ทำได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีคุณอาจจะตีความหมายเป็นเขาวุ่นวายจู้จี้จุกจิกเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้ตีความหมายให้ถูกก็แล้วกันนะคะ และเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เปอร์เซ็นต์ที่เหลือของชาวราศีตุลผู้หญิงคือเขามีเปอร์เซ็นต์เป็นชาติเดียวกันกับคุณแล้วเขามีหน้าที่การงานที่น่าเกรงขามนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทหาร อาจจะยศใหญ่ละตำรวจก็ได้ตำรวจอาจจะยศดีเลยแหละนะคะแล้วก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะอะไรประมาณนี้หรือนักการเมืองระดับจังหวัดประเทศไปเลยก็ได้นะนี่คือเป็นการยกตัวอย่างนะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีตุล ผู้ชายชาวราศีตุลนั้นคุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเป็น leader ในการเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะถ้าคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วตอนนี้คุณอยากจะมีหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเต็มที่นะคะภรรยาควรเป็นช้างเท้าหลังที่ดีแล้วก็คอย support อยู่ข้างหลังให้กับคุณเวลาคุณหันหลังมาทีไรเห็นเธออย่างเงี้ยคุณก็มีความสุขแล้วคุณก็พอใจแล้วนั่นเองนะ ต่อมา เป็นไพ่ Page of Cup ใบนี้นะคะคือจริงๆแล้วคนที่อายุน้อยนะคะที่แบบ อาจจะ ทำพฤติกรรมบางทีอาจจะมีการแอบรักแอบปลื้มนะคะชาวราศีตุลอยู่ในช่วงนี้บางทีคุณอาจจะสังเกตดูก็ได้นะใครมากดไลค์คุณบ่อยๆใครมาส่องใครมาดูติดตามหรือช่วยแชร์หรือมีเรื่องมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์ประมาณนี้จริงๆแล้วเขามีความปลื้มมีความ พูดง่ายๆว่าแอบชอบหรือรู้สึกดีๆกับชาวราศีตุลและเขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าชาวราศีตุลยังไงก็ลองสังเกตดูก็แล้วกันนะคะหรือบางคนจะได้คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองที่เขามีความรักความหวังดีหรือพูดง่ายๆว่าเขาเคยแอบรักแอบปลื้มแอบรู้สึกดีกับคุณมาก่อนก่อนที่จะมาคบหาดูใจกันนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่6เหรียญสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าในเรื่องของการเงินชาวราศีตุลเวลามีเงินนะเวลามีกำลังเงินกำลังทรัพย์หรือพอที่จะมั่งคั่งบ้างแล้วก็ แจกจ่ายคนอื่นคือเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อยู่พอสมควรแต่ว่าทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นนะคะคนมักที่จะมาเอาเปรียบในความใจดีของเราอันนี้ก็ต้องระวังด้วยในช่วงปัจจุบันของชาวราศีตุลทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายด้วยนะระวังในเรื่องของการที่ใครสักคนมาหยิบยืมเงินนะคะแล้วถ้าเป็นจำนวนเงินเยอะๆก็ควรที่จะทำเอกสารสัญญาด้วยนะคะไม่ว่าจะเพื่อนไม่ว่าจะญาติพี่น้องไม่ว่าจะใครก็ตามนะถ้ามันเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะคะยังไงคุณก็อุ่นใจไว้ก่อนนะคะเพราะว่าคนที่เสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องไปก็เพราะเรื่องเงินเงินทองทองนี้ก็เยอะแล้วนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนนะ ต่อมาเป็นไพ่8ไม้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะในชีวิตของชาวราศีตุลนะในช่วงปัจจุบันนี้มีเรื่องเซอร์ไพรส์หรือให้ชาวราศีตุลนั้นเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานบางทีชาวราศีตุลอาจจะมีการเดินทางด้วยค่อนข้างเยอะในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสายงานมีการแบบหัวหน้าเอางานนี้มาให้คุณทำทั้งที่มันอาจจะ เป็นสิ่งที่คุณ ไม่ถนัดหรืออะไรยังไงอย่างนี้ก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือก็แล้วกันในเรื่องของความรักอาจารย์คิดว่านะบางทีคุณอย่าไปแน่ใจหรือมั่นใจอะไรมากจนเกินไปว่าในโลกนี้นะคะมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเขาจะไม่เปลี่ยนไปเขาจะรักฉันตลอดไปหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็พึ่งพาแฟนหรือสามีมากจนเกินไปพอวันนึงเลิกกันไปเนี่ยเราไม่เหลืออะไรเลยนะเราต้องรู้จักการหาเงินด้วยตัวเองหรือพอที่จะมีเงิน support ตัวเองในเวลาที่แบบเราไม่เหลือใครอะไรอย่างเงี้ยด้วยเช่นเดียวกันนะ ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนั่นเอง ต่อมานะคะเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะจริงๆแล้วไพ่ใบนี้ชาวราศีตุลเป็นคนที่เวลารักแล้วก็ชอบทุ่มเทเทหมดหน้าตักเลยนะคะไม่กลัวเสียดายไม่กลัวเสียใจจึงเป็นคนที่กล้ารักกล้าที่จะรับผิดชอบกล้าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนกล้าได้กล้าเสียนะในเรื่องของความรักมากๆด้วยในเรื่องของการลงทุนถ้าชาวราศีตุลมีความมั่นใจหรืออะไรสักอย่างนึงคุณพร้อมที่จะเทหน้าตักคุณพร้อมที่จะลงทุนไปเลยนะบางทีอาจารย์ก็กลัวอยู่เหมือนกันนะการลงทุนมีความเสี่ยงยังไงก็ควรที่จะระมัดระวังในการลงทุนให้ถี่ถ้วนด้วยนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ปัจจุบันของชาวราศีตุลส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีเมษราศีธาตุน้ำราศีธาตุดินราศีธาตุไฟนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีตุลค่ะ ไพ่ในเดือน กรกฎาคม ใบแรกคือ9ถ้วย4เหรียญ The Hangman The Devil และก็ต่อมาด้วย King of Cup โอเคสำหรับไพ่9ถ้วยนะคะจริงๆแล้วไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกชาวราศีตุลในช่วงนี้ว่าคนที่เป็นเพศที่3หรือชาวราศีตุลนะคะอาจจะเป็นเพศที่3เองหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวเพศที่3อยู่ในช่องนี้นะคะคุณมีความมั่นใจในความรักครั้งนี้มากๆหรือมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เข้าใจกันได้เป็นอย่างดีหรือบางทีชวนกันทำอาหารชวนกันไปกินข้าวชวนกันคือพูดง่ายๆว่าเรื่องกินค่อนข้างเรื่องใหญ่อยู่พอสมควรนะคะในกรณีนี้นะคะแต่พูดได้ว่าทั้งสองฝ่ายหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะ มั่นใจหรือสร้างความมั่นใจนะคะในเรื่องของความรักซึ่งกันและกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะ คือในช่วงนี้อยากจะเตือนผู้หญิงชาวราศีตุลนิดนึงนะคะการที่คุณมีเสน่ห์นะคะมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่เสน่ห์ของคุณนะคะกลับไปโดนตาโดนใจของคนที่ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วอันนี้ก็อาจจะ ตกเป็นมือที่แบบที่3หรือคนที่มาทีหลังของเขาก็ได้นะอันนี้ก็ต้อง ระมัดระวังในการคบคนด้วยนะต่อมาเป็นไพ่สี่เหรียญ ใบนี้นะอาจารย์อยากจะบอกว่ามีชาวราศีตุลหลายคนเลยนะคะที่จะได้มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจ กับคนที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่หวงของมากเป็นคนที่ หวงของขี้หึงนะคะบางทีอาจจะเป็นคนที่ชอบกักความสัมพันธ์เอาไว้ด้วยบางทีเขาอาจจะยังไม่บอกไม่ระบุสถานะชัดเจนกับคุณแต่เขาอยากจะกักคุณเอาไว้ด้วยนะเผื่อว่าคนที่เขาคุยอยู่เนี่ยนะมันไม่ใช่แล้วเกิดว่าวันหนึ่งคุณเกิดใช่อะไรอย่างเงี้ยก็เก็บคุณเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าคุณเป็นตัวเลือกในหนึ่งในนั้นของเขาอะนะคะคุณจะยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาหรือไม่นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะอันนี้ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะคะคือบางทีก็แยกย้ายกันไปแล้วหรือเลิกกันไปแล้วนี่แหละแต่เขาก็ยังตามกักความสัมพันธ์ตามแบบตื้อคุณไม่เลิกนะบางทีคุณอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะก็ยังตามหึงตามหวงตามหวงก้างบางทีถ่ายรูปคู่กับแฟนใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เกิดอาการหึงหวงหรืออยากกักความสัมพันธ์ของคุณเอาไว้อยู่นะต่อมาก็คือเป็นไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์คิดว่านะชาวราศีตุลในช่วงนี้โดยเฉพาะคนที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วค่อนข้างที่จะมีภาระผูกพันกันมีภาระในการใช้จ่ายภายในครอบครัวมีภาระในเรื่องของการเป็นหนี้สินหรืออะไรเงี้ยจะต้องเอามาใช้จ่ายภายในครอบครัวอะไรประมาณนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะอาจจะเป็นโรคทางพันธุกรรมนะก็ได้เช่นเดียวกันยังไงก็ถ้าเป็นผู้หญิงชาวราศีตุลก็ขอให้ไปตรวจสุขภาพภายในด้วยนะคะ อาจจะเจอว่าเป็นโรคเกี่ยวกับภายในของผู้หญิงนะคะมะเร็งปากมดลูกหรือเนื้องอกช็อกโกแลตซีสต์หรืออะไรก็ตามควรไปตรวจควรแบบ ปีละครั้งนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Devil ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรนะมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกนะว่าเป็นไพ่ที่เหมือนเป็นราหูเป็นเหมือนเงา นะคะมันเหมือนเป็นแสงตอนกลางคืนนะที่ไหนมีแสงที่นั่นก็อีกด้านหนึ่งก็มีเงานะมันเป็นประมาณนั้นเลยนะคะเวลาที่คุณรักใครหลงใครในช่วงนี้คุณก็มักที่จะมองข้ามในข้อเสียของเขาไปค่อนข้างเยอะนะคะบางทีคุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะเขาเจ้าชู้เขาอาจจะดื่มบ้างเที่ยวบ้างสูบบุหรี่บ้างติดเพื่อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณก็ไปหลงเสน่ห์เขาอยู่หรืออะไรประมาณนี้ก็ยังรักยังหลงอยู่อะไรเงี้ยก็ระมัดระวังในเรื่องการที่แบบรักแบบ โงหัวไม่ขึ้นหรืออะไรเงี้ยนะคะเพราะว่า อาจารย์อยากจะแนะนำให้แยกให้ออกระหว่างความรักกับความหลงนะชาวราศีตุลจะแยกไม่ค่อยออกในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนกับหลายๆคนก็แล้วกันนะ หรือบางคนนะคะชาวราศีตุลเป็นไพ่ The Devil ซะเอง หรือเป็นปีศาจซะเอง คือเป็นคนที่ทั้งกินเหล้าทั้งเจ้าชู้ทั้ง อะไรอะลุ่มหลงในกามโลมรูปรสกลิ่นเสียงซะเอง อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ใน2กรณีด้วยกันเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Cup ผู้หญิงชาวราศีตุลในช่วงนี้นะมีโอกาสได้เจอกับผู้ชายที่เอาใจใส่แล้วก็รักคุณเป็นอย่างดี ถ้าเขาคนนั้นอายุมากกว่าชาวราศีตุลผู้หญิง นะคะ ต้องวงเล็บไว้เลยนะ ต้องเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ แล้วเขามีความรักความรู้สึกดีๆนะ เป็นผู้ชายที่อบอุ่นนะ ดูเป็นสุภาพบุรุษเจนเทิลยังไงก็ไม่รู้นะ ดูจากตัวไพ่ของKing of Cup นั่นเองนะคะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีตุลนะ เวลาที่คุณอยู่ในห้วงความรักเนี่ย คุณจะชอบดูแลเอาใจใส่แฟนเป็นอย่างดี ในเรื่องของความรู้สึกของคุณก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟง่ายนะคะ ในเรื่องของการที่บางทีแฟนหรือคนรักของคุณมาพูดอะไรนะคะ คุณค่อนข้างที่จะเก็บเอามาคิดค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักด้วยความรู้สึกความรักจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนสำหรับผู้ชายชาวราศีตุลมากๆนะ ในช่วงนี้ด้วยนะ โอเค นี่คือไพ่ในเดือนกรกฎาคมของชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุดินนะคะ ราศีมังกรนะ ต่อมาขอสรุปไพ่ให้กับชาวราศีตุลค่ะ Knight of Pentacles The Magician แล้วก็ไพ่8เหรียญนั่นเองนะคะสำหรับไพ่ Knight of Pentacles นะคะในเรื่องของความรักชาวราศีตุลก็ยังทุ่มเทอยู่นะคะเวลารักใครก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักอยู่พอสมควรในช่วงนี้อาจารย์ก็อยากจะเตือนนิดนึงนะคะบางทีคุณอาจจะมอบความรักทั้งหมด ที่คุณมีให้เขาไปหมดแบบ 100% เลยเวลาเสียใจมันก็ hurt อยู่พอสมควรนะ มันก็เลยแบบ hurt มากกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะนะคะนี่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะการลงทุนมีความเสี่ยงควร เขาเรียกว่าอะไร ศึกษารายละเอียดในการลงทุนด้วยนะสำหรับชาวราศีตุลแต่ว่าจากที่ดูๆไม่ได้มีไพ่ดาบไพ่อะไรก็ถือว่าลงทุนได้แต่ไม่ควรลงทุนเกินตัวไม่ควรมั่นใจแบบ 100% นะคะขอให้เผื่อใจไว้ด้วยเพื่อผิดหวังสมหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Magician ใบนี้ความ มีไหวพริบปฏิภาณการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าชาวราศีตุลทำได้ดีอยู่แล้วนะคะน่าชื่นชมมากๆในช่วงนี้อันนี้อาจารย์ไม่ได้น่ากังวลอะไรมากมายนะแล้วชาวราศีตุลชอบดูดวงมาก นะโดยเฉพาะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้นะคะเชื่อหมอดูนะคะแล้วก็ หมอดูไหนที่แบบ โอ้แม่นนะอย่างเงี้ยเพื่อนมาแนะนำอะไรเงี้ย ต้องไปจับต้องไปดูเลยอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะหรืออาจจะเป็นบางทีชาวราศีตุลเป็นคนที่เซนส์แรงก็ได้นะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะเซนส์แรงบางทีอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนเรามัน ดูพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปดูไม่เหมือนเดิมหรืออะไรเงี้ยอย่าให้รู้สึกแบบนี้นะเพราะว่าเซนส์แรงไงนะคะโอเคนะ ต่อมาเป็นไพ่8เหรียญ คุณมีความขยันอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะขยันขันแข็งเป็นคนที่ชอบทำมาหากินนะคะเป็นคนที่ชอบงานฝีมือเป็นคนที่ทำด้วยตนเองนะคะแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีด้วยอันนี้ตัวชาวราศีตุลแล้วก็มีมากกว่า1งาน นะงานประจำมีอยู่แล้วอาจจะรับจ็อบนั่นนี่ข้างนอกด้วยมีงานอดิเรกที่อาจจะทำเงินให้คุณได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีที่ชาวราศีตุลนั้นมองหาลู่ทางช่องทางในการหาเงินเพิ่มเข้ากระเป๋าตัวเองก็ได้นะคะ นะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีตุลไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ